สวัสดีค่ะ สวัสดีพลพรรคมิตรรักแฟนเบียร์จ๋าทุกท่าน วันนี้นะคะน้องฝ้ายพามาสัญจรนอกสถานที่ค่ะ แล้ววันนี้นะคะ เราก็ยืนอยู่ข้างหน้า ป้ายของโรงเบียร์เยอรมันตะวันแดง สาขาแจ้งวัฒนะค่ะ เต็มไปด้วยที่จอดรถค่ะ แต่ว่าเราไม่ได้ขับรถมาเรานั่งรถมา เพราะฉะนั้นเราจะเดินเท้าเข้าไป วันนี้มีศิลปินมา เขาก็เลยจะต้องมีตั้งบูธเก็บค่าเข้านิดนึงค่ะ
โรงเบียร์เยอรมันตะวันแดงนะคะ ปัจจุบันมี สาม สาขาด้วยกันค่ะ ก็คือที่พระรามสาม รามอินทรา แล้วก็แจ้งวัฒนะค่ะ จากข้อมูลที่เราได้รับมาเนี่ยก็คือเขาบอกว่าเป็น microbrewery สไตล์เยอรมันแห่งแรกในประเทศไทยนะคะ หลายคนอาจจะเข้าใจว่าที่นี่เนี่ยเหมือนโรงเหล้าใหญ่ๆทั่วไป ก็คือซื้อเบียร์จากที่อื่นมาขาย แต่ไม่ใช่แบบนั้นค่ะ โรงเบียร์เยอรมันตะวันแดงนะคะ ได้รับใบอนุญาตเป็น microbrewery หรือ brewpub ค่ะก็คือเบียร์ที่จำหน่ายที่นี่เนี่ยเป็นเบียร์ที่ต้มจากที่นี่ทั้งหมดเลยนะคะ ในแต่ละสาขาก็ต้มที่นั่นแล้วก็จำหน่ายที่นั่นเช่นเดียวกันค่ะ ซึ่งเบียร์จ๋าคลิปนี้นะคะเป็นคลิปที่พิเศษมากๆค่ะ เพราะว่าทางโรงเบียร์เนี่ยเขาได้อนุญาตให้เราเข้าไปดูในส่วนของสถานที่ต้มเบียร์ด้วยค่ะ หม้อทองแดงที่เห็นตรงนี้นะคะ จะเป็นหม้อต้มค่ะ
น่าจะรู้จักกันอยู่แล้วแหละใช่ไหมที่ว่าเอ่อขั้นตอนการต้มเบียร์มีอะไรบ้างใช่ไหมก็
ค่ะ
mashing ใช่ไหมครับ boiling lautering อะไรต่างๆ เหล่านี้กระบวนการแรกๆ สามสี่ ขั้นตอนแรกมันจะเกิดขึ้นบริเวณนี้ใช่ไหมครับ
อ๋อ
เราก็ต้มโอเคเราเรา mashing ก่อนเนาะก็ใช้มอลต์บาเล่บ้างสาลีบ้าง wheat อะไรเงี้ยแล้วแต่ว่าวันนั้น
อืม สไตอ่าสไตล์ไหน
เราจะต้มอะไรเออ brewmaster เราเป็นคนเยอรมัน
อ๋อ
มีสองท่านนะครับก็คือต้มกันมาตั้งแต่ day one ทั้งหมดเรามีทั้งพอร์ตเก้าตัว
ค่ะ
นะ lager dunkel weizen rosé อันนี้คือตระกูลแบบ original ดั้งเดิมที่มีมานานแล้วใช่ไหมครับแล้วก็เมื่อปลายปีแล้วเราเพิ่มไปอีกห้าตัวก็เป็นสาย craft นิดนึงก็ ไอ พี เอ
ไอ พี เอ ยูสุ
เอ่อโคโลยูซู Altbier แล้วก็ Dark Weizen พวกนี้เป็นเบียร์ที่เพิ่งเกิดมาสัก สองสาม ปีที่เราลองลองต้มดู
เบียร์ที่ต้มเสร็จจาก station ตรงนี้นะคะ จะถูกลำเลียงส่งต่อไปยังห้อง ferment ค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูห้อง ferment กันต่อเลยค่ะ
หรือห้องที่เราอยู่เราจะเรียกว่าห้องหมักบ่มเบียร์นะครับเบียร์หลังจากที่เราไปต้มเป็นน้ำ wort มาแล้วเนี่ยหลังจากแยกกากแล้ว หลังจากลดอุณหภูมิเสร็จเนี่ยเราก็จะเติมยีสต์เพื่อจะให้ยีสต์ทำปฏิกิริยาเปลี่ยนน้ำตาลที่อยู่ในน้ำอ่ะให้กลายเป็นแอลกอฮอล์เราเรียกกระบวนการตรงนี้ว่าหมักแล้วก็บ่มจะเห็นว่าถังพวกนี้ก็จะเป็นถังที่นำนำเบียร์ออกมา แล้วก็เอามา หมักไว้ก่อนตามระยะเวลาและอายุของเบียร์ในแต่ละชนิด ซึ่งระยะเวลาไม่เท่ากันเบียร์บางประเภทใช้เวลานานกว่าอะไรอย่างนี้ครับบางประเภทก็ใช้เวลาน้อยกว่า
อืม
แล้วแต่ชนิดของเบียร์
ถ้าดูเห็นที่เขียนน่ะ ลาเกอร์แปลว่าถังเนี้ยเรากำลังบ่มลาเกอร์อยู่หลักๆก็ก็เป็น หมักและบ่มกันในห้องนี้ปลอดเชื้อความสะอาดสำคัญที่สุด
คนทำงานห้องนี้ก็สบายดีเย็น ครบไหมครบ ได้แล้วค่ะ
เหลือชิมเหลือชิม
เดี๋ยวชิมค่ะ ดูดูดู
หลังจากที่ได้เดินดูที่ต้มเบียร์ไปเรียบร้อยนะคะ ก็เริ่มหิวแล้วค่ะ แน่นอนว่าไม่ใช่แค่เบียร์เท่านั้นนะคะ เมนูอาหารของที่นี่เนี่ยก็มีให้เลือกหลากหลายมากมายหลายประเภทค่ะ ทั้งกับแกล้มสไตล์ไทย สไตล์ญี่ปุ่น วันนี้ด้วยความอยากจะลองหลาย ๆ เมนูเราก็เลยฟอร์มทีมกับเพื่อนมา ห้า คนค่ะ เราจะสั่งเมนูอะไรมาแกล้มเบียร์บ้างไปดูกันเลยค่ะ
เรามาดูอาหารที่เราได้สั่งมาลองชิมแก้มเบียร์กันบ้างนะคะ
เมนูนี้จะเป็นยำหอยแครงค่ะ รสชาติแซ่บๆตรงสไตล์ยำหอยแครงเลย แล้วก็เครื่องเทศค่อนข้างเยอะค่ะ
เมนูที่สองนะคะจะเป็นไก่แช่เหล้าค่ะ เขาบอกว่าอันนี้เนี่ยจะเป็นเมนูอาหารแนะนำของทางโรงเบียร์เช่นเดียวกัน เป็นสูตรเฉพาะลักษณะคือเสิร์ฟมาเป็นแบบหน้าตาคล้ายๆไก่ตอนที่เป็นข้าวมันไก่อะค่ะ แต่เนื้อมันจะชมพูแล้วก็นุ่มๆเลย มีความแบบเยลลี่ใต้หนังค่ะ อร่อยเลยค่ะ กินเปล่าๆแบบไม่ต้องจิ้มก็อร่อยค่ะ
เดี๋ยวเราจะมาลองกิน เมนูแนะนำของเขากันนะคะนั่นคือขาหมูเยอรมันทอดแล้วก็ เกาเหลาเย็นตาโฟค่ะแต่ว่าเดี๋ยวเกาเหลาเดี๋ยวรอให้มันอุ่นก่อน
ถ้าบอกว่าเบียร์ที่นี่เนี่ยเป็นสไตล์เยอรมันก็ต้องเป็นขาหมูที่ให้อารมณ์เหมือน Oktoberfest อะค่ะ
เราจะมากินขาหมู เยอรมันบ้านเกิดก่อน อืม อร่อย
ก็ถือว่าตรงปกอยู่นะคะ เสิร์ฟมากับมันบดแล้วก็ sauerkraut ค่ะ หรือกะหล่ำดองนั่นเองค่ะ
I love ลูกชิ้นลักบี้ ขอเลือดเลือดดึงๆ เต้าหู้ พืชก๋วย ผักบุ้ง ประมาณนี้ค่ะอะไรประมาณนี้นะคะ มีเพื่อนที่เป็นแฟนคลับของโรงเบียร์แห่งนี้นะคะเขาบอกว่าไม่อยากดูหรอกห้องต้มอ่ะอยากเข้าไปดูห้องครัวเพราะว่าอันเนี้ยอร่อยมากเราก็เลยจะมาพิสูจน์ว่าอร่อยจริงหรือเปล่าจะชิมน้ำก่อน สมคำล่ำลือว่ะ
นี่คือเมนูที่ต้องสั่งจริงๆค่ะ ยิ่งถ้าเกิดเราจิบๆไปแล้วเรียบร้อยนั้นนะคะ ก็สามารถสั่งเมนูนี้มาเพื่อกินให้ส่างได้ค่ะ เขาปรุงมาแบบเรียบร้อยแล้วค่ะ เปรี้ยวนำหวานเค็มโล่งคอค่ะ
อันนี้เป็นเบียร์สไตล์ลาเกอร์ค่ะ แก้วแรกที่เราดื่มกันจะเป็น ไอ พี เอ อันนี้จะเป็นลาเกอร์ เบียร์ที่นี่นะคะ ก็คือถังหม้อต้มที่เราพาไปดูมาใช่ไหมคะ แล้วมันก็จะมีท่อลำเลียงเบียร์เข้าไปในห้องเย็น ซึ่งเป็นห้องถังหมักต่างๆ แล้วก็จากห้องถังหมักอ่ะที่เราเห็นอ่ะเขาจะต่อท่อออกมาสู่หัวแถบกดเบียร์ ก็คือเอามาให้เรากินเลย
อันนี้จะเป็นปีกไก่บ้านทอดเกลือนะคะ ทอดมาแบบหนังกรอบค่ะ เนื้อในนุ่ม หมักเข้ารสแล้ว แล้วก็เหมาะที่จะกินแก้มกับเครื่องดื่มเลยค่ะ
อร่อย ไม่ได้เค็มเกินไป มีเกล็ดหิมะโรยอยู่นะ หมายถึงว่าเกล็ดเกลือ เป็นดอกๆ เป็นไงครับวันนี้ที่ได้มาที่นี่
กุ้งแช่น้ำปลาค่ะ เสิร์ฟมาแบบกุ้งตัวใหญ่ๆนะคะ น้ำจิ้มแซ่บๆ
เราไม่ได้อยู่ในเทศกาลตรุษจีน แต่ว่าเราก็ยังมีตุ้งแช่ ตุ้งแช่ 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 กุ้งแช่น้ำปลาค่ะ
แล้วก็ไม่มีใครแก้ด้วยนะโอเค
ทำงานไม่เป็นทีมอ่ะ
อันนี้จะเป็นเสือร้องไห้ย่างแจ่วมอนะคะ ก็เป็นเมนูเสือร้องไห้ย่างที่พิเศษตรงที่เขาเอามอเนี่ยมาทำเป็นน้ำจิ้มแจ่วแทนข้าวคั่วค่ะ เป็นน้ำจิ้มแจ่วรสชาติแบบใส่มะขามมะขามนะคะ
อันนี้จะเป็นครีบปลากระเบนย่างค่ะ
แล้วก็อันนี้จะเป็นกระดูกปลาทรายทอดกรอบนะคะ ก็คือกรอบเลยค่ะ เป็นกับแกล้มได้ดีทีเดียวเชียวสำหรับสายเครื่องดื่มอย่างอื่นนอกจากเบียร์นะคะ ที่นี่ก็มีให้บริการเช่นเดียวกันค่ะ สามารถดูได้ในเมนูได้เลยค่ะ อีกหนึ่งจุดเด่นของโรงเบียร์เยอรมันตะวันแดงที่ไม่พูดถึงไม่ได้นะคะ นั่นก็คือโชว์ค่ะ ที่นี่จะมีโชว์แบบจัดเต็มทุกวันนะคะ มีทุกแนวเพลงให้เราได้เซิ้งและก็ดื่มด่ำกับความสนุกสนานค่ะ นอกเหนือจากนั้นนะคะ ในแต่ละเดือนทางโรงเบียร์เนี่ยเขาก็จะมีอีเวนต์พิเศษจากศิลปินพิเศษพิเศษค่ะ เช่นวันที่น้องฝ้ายได้มานั้น จะเป็นคิวของปามี่พอดีค่ะ
และทั้งหมดนะคะที่ทุกคนได้ดูไปแล้วนั้นก็เป็นภาพบรรยากาศมันๆของการไปเยี่ยมเยียนโรงเบียร์เยอรมันตะวันแดงสาขาแจ้งวัฒนะเป็นอีกหนึ่งสถานที่อีกหนึ่งหมุดหมายที่น่าสนใจสำหรับสายดื่มและสายกินค่ะ สามารถไปกับเพื่อนกลุ่มใหญ่ๆได้ไปกับครอบครัวได้นะคะ ไป enjoy กันค่ะสำหรับใครที่สนใจนะคะ โรงเบียร์เยอรมันตะวันแดงเนี่ยจะมีสามสาขาด้วยกันนั่นก็คือสาขาแจ้งวัฒนะ สาขารามอินทราแล้วก็สาขาพระรามสามค่ะ สามารถไป search ในเพจแต่ละสาขาได้เลย แล้วก็จับจองโต๊ะที่นั่งกันให้พร้อม วันนี้ก็ต้องขอลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ